ให้ระวังค่ะ ให้ระวังคนประเภทนี้ค่ะสอเอือกอนี่แหละค่ะ จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็มาปั่นหูปั่นสมอง
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ สำหรับการทำคลิปของแม่หมอก้อยนะคะ แม่หมอก้อยใช้ไพ่เทพยากรณ์ค่ะ การทำนายเป็นเพียงการทำนายโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก้อย แม่หมอก้อยจะดูยังไงก็คือดูดวงส่วนตัวโดยใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ตอนหลังก็อาจจะมีการใช้เปิดไพ่บ้างนะ ก็แล้วแต่แต่ละคน บางคนแม่หมอก้อยก็ไม่ได้เปิดไพ่ เพราะว่าอยู่ที่ดวงของแต่ละคนว่า เป็นแบบไหนลักษณะไหนดูยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ชาวราศีเมษดวงการเรียนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมมาค่ะ ชาวราศีเมษดวงของการเรียนเพิ่งจะเหมือนมีอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปสู่ออกไปข้างนอกและไปเรียนแต่อาจจะไปได้แป๊บเดียวมีเหตุหรือมีอันให้ต้องโรงเรียนปิดหรือกลับมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ออนไลน์กันอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับการใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนหรือรั้วมหาลัยหรือการได้ออกไปพบเพื่อนๆแบบเต็ม steam เต็มรูปแบบยังไม่ได้นะคะ แม่หมอก็กลัวเหลือเกินว่าพอคุณออกไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอ อุปสรรคอย่างเช่น ได้แต่นั่งเรียนอย่างมีระเบียบ <laughs> ได้แต่นั่งเรียนอย่างมีระเบียบ เพราะฉะนั้นก็ทำใจไว้ก่อนนะคะ ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรามากมายนัก ดวงการงานของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะ คุณเนี่ยจะต้องแบบว่าไปอย่าง perfect เลยนะ ถ้าคุณสมัครงานน่ะ ถ้าคุณต้องการสมัครงานหรืออยากสมัครงานเนี่ยค่ะ เพราะว่ากฎเกณฑ์การดูของเขาคือเลือกที่รักมักที่ชังนั่นหมายถึงว่าเขาจะดูที่บุคลิกภาพและหน้าตาของคุณ ถ้าหน้าตาคุณดีถูกใจถูกจริตเขารับรองว่าคุณได้งานค่ะ คุณไม่ตกงานค่ะ เพราะฉะนั้นความสวยความงามและก็บุคลิกที่ดีนะคะ มันสำคัญกว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะคุณจะเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวนะคะ รอบนี้ในการสัมภาษณ์งานหรือสมัครงาน คุณจะเก่งหรือไม่เก่งไม่เกี่ยว เกี่ยวอยู่ที่ว่าบุคลิกคุณดีหรือเปล่า หน้าตาคุณดีหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกจริตถูกใจเขารับเลยค่ะ ส่วนคนที่ทำงานประจำค่ะ การงานในเรื่องของสถานที่ทำงานนะคะ คุณเนี่ยเหมือนถูกใจเจ้านายล่ะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะถูกใจเจ้านาย คุณจะเหมือนเป็นที่รักเป็นกรณีพิเศษเลยอะคนที่เป็นที่รักเนี่ยส่วนมากก็งานดีเนาะ รู้จักเอาใจ <laughs> งานดีค่ะเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณเนี่ยได้รับการเหมือนแบบว่าเยินยอ เพราะฉะนั้นปัญหาในเดือนกรกฎาเกี่ยวกับเรื่องของคนค่อนข้างจะบางเบานะคะ เพราะว่าคุณได้วางตัวดีพฤติกรรมคุณดี และผลงานคุณดี คุณมีโอกาสที่จะเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็เหมือนรอบข้างค่อนข้างออกมาดีเลยทีเดียวค่ะ ภาวะกดดันเนี่ยน้อยนะ เพราะจะมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณเข้ามา หวังดีเข้ามารักคือคุณทำตัวน่ารักอะในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะทำให้คุณเนี่ยอยู่ได้ในเรื่องของการทำงานประจำส่วนท่านที่ทำงานเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของธุรกิจทั้งหลายมนุษย์ออนไลน์ทั้งหลายนะคะดวงการงานจะเป็นอย่างไรบ้างดวงการงานจะโดดเด่นในเรื่องของการเอาหน้าออกกล้องการเอาหน้าออกกล้องสู้กล้องหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์การไลฟ์สดหรือการทำแนวออนไลน์ต่างๆค่อนข้างจะโดดเด่นในเดือนกรกฎาคมค่ะท่านไหนที่กำลังทำงานด้านออนไลน์นะคะกรกฎาคมค่อนข้างโดดเด่นค่ะเพราะฉะนั้นคุณมีวี่แววทิศทางการทำงานของคุณค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเรียกว่าถ้าเสนอหน้าก็คือดีงาม <laughs> ถ้าเอาหน้าเข้าแลกนะเสนอหน้าผ่านกล้องผ่านออนไลน์นะคะคุณก็จะได้ลูกค้าเยอะขึ้นค่ะแต่ถ้าคุณยังหลบอยู่หลังกล้องเนี่ย คุณได้แต่ โพสต์ขายแล้วคุณไม่ได้แสดงตัวตนของตัวเองออกมาไม่ได้เอาหน้าของตัวเองมา ให้ลูกค้าเห็นนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนไม่ค่อยโดดเด่นเพราะฉะนั้นวิธีการคุณจะต้องเอาหน้าของตัวเองเนี่ยไปให้ทุกคนเห็นนะคะออกมาไลฟ์สดหน่อยก็ดีนะคะเพื่อที่จะเหมือน ยอดขายค่อนข้างจะปังเขาบอกว่า หน้าเนี่ยสำคัญชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมเรื่องการทำงานนะคะ หน้าสำคัญเพราะฉะนั้นต้องทำตัวหน้าตาให้สละสลวยเข้าไว้แล้วก็รับรองว่าดวงคุณเนี่ยค่ะมันมีเสน่ห์ในเรื่องของการค้าขายเกิดขึ้นเรื่องการงานเกิดขึ้นสวยแล้วดีสวยแล้วจะปังหล่อแล้วเลิศหล่อแล้วจะรวย นะคะเพราะฉะนั้นเอาหน้าออกกล้องเอาหน้าออกมาให้ทุกคนเห็นค่ะในเรื่องของการเงินนะคะแม่หมอก็เปิดให้เห็นกันสดๆเลยแล้วกัน <laughs> ได้ไพ่ใบพระแม่ลักษมีค่ะเนี่ยค่ะพูดหลายคลิปเลยชอบพระแม่เลยเลือกไพ่ เทพยากรณ์มาทำนายนะคะของอาจารย์สุกิจค่อนข้างจะแฮปปี้มากเลยนะคะเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีเมษเป็นเงินเป็นทองค่ะเรื่องการเงินค่ะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ แล้วมีโชคลาภด้วยมีโชคลาภเกิดขึ้นโครงการที่จะ ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นคือคุณคิดอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองค่ะโชคลาภมา การริเริ่มที่จะอยากหารายได้อยากทำอะไรอะจับงานก็ได้เงิน จับงานก็ได้งานค่ะ จับงานก็ได้เงินค่ะ ดวงการเงินค่อนข้างที่จะไหลมาเทมาแล้วก็ได้มาเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดมือค่ะ เดือนกรกฎาคม ส่วนภาระหนี้สินมีทิศทางที่เหมือนว่า มีเงินหาเงินมาใช้จ่ายได้ มาจับจ่ายใช้สอยได้ แล้วก็มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระคุณอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องภาระหนี้สินว่าจะผ่านพ้นไปได้ไหม จะเอาอยู่ไหมก็ได้ค่ะ ได้อย่างทันท่วงทีนะ แต่มันข้อเสียนิดนึง ใครที่เป็นหนี้สินอยู่ตอนนี้ค่ะ มันจะมีข้อเสียก็คือว่ามันได้อย่างทันท่วงที นั่นหมายถึงว่าสมมุติว่าหนี้สินของคุณอยู่วันที่30 สิ้นเดือนเนาะ 30 กรกฎาคม คุณอาจจะหาเงินมาได้ก็คือวันที่ 25 ไปแล้วอะ ก็คือ อาจจะเป็น 28 29 คือเส้นยาแดงผ่า8อีกแล้วอะค่ะแต่คุณก็รอดนะคะ รอดก็คือหาเงินมาได้ทันท่วงทีพอดีเลยนะคะ ดวงความรักค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ให้ระวังค่ะ จะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เข้ามาชอบพอคุณ แล้วคุณก็ตกเกณฑ์เป็นรองเขา เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีๆก่อนจะคบหากันหรือก่อนที่เขาจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเนี่ย คุณต้องสืบให้แน่ชัดแล้วนะ ว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะเขามีเจตนาที่จะมาเพื่อให้คุณเป็นเบอร์2 เพื่อที่ให้คุณเนี่ยเข้ามาแบบ ตายใจ เพราะว่าเขาหวังในตัวคุณ หวังแค่กายด้วยนะหวังแค่กายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ สมัยนี้ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันนะคะ <laughs> ผู้หญิงก็อาจจะหวังแค่กายคุณก็ได้ <laughs> ผู้ชายก็หวังแค่กายคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหนุ่มสาวที่กำลังโสดหรือสถานะไม่ชัดเจนทั้งหลายก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะคะ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะพลีกายก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เพราะว่าความรักครั้งนี้จะเป็นแบบรวดเร็วทันใจ <laughs> รวดเร็วทันใจแล้วก็หายไปค่ะ ก็ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมก็มีเข้ามาในรูปแบบนี้แหละ คือหวังตัว หวังเนื้อ หวังตัว <laughs> ไม่ได้หวังที่จะอยู่กันยาวๆนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วหรือมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ คนที่มีแฟน มีครอบครัวแต่งงานแล้วทั้งหลายค่ะ ให้ระวังตัวคุณเอง <laughs> ให้ระวังตัวคุณเองที่จะมีคนเข้ามาชอบพอ ก็คือเกณฑ์ของคุณมีโอกาสที่จะนอกใจแฟนได้ ดังนั้นแล้วก็ ข่มใจไว้นะ ยุบหนอพองหนอนะคะ <laughs> ยุบหนอพองหนอ พุทโธนะโมพุทธยะต่างๆนะคะ <laughs> ถอนหายใจเข้าหายใจออกดีๆนะคะ เพราะว่าจะมีคนที่คุณเนี่ยถูกใจเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยจากที่คุณเคยเป็นคนดีเนี่ย มันจะทำให้คุณไขว้เขว หรือแม้แต่กระทั่งในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็คือจะมีคนเนี่ยเข้ามาแบบ คุยกับคุณในเชิงชู้สาวอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่โสดแล้วให้ระวังหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ รักครั้งนี้หรือคนที่จะเข้ามาครั้งนี้ทำใจคุณแบบว่าละลายกันเลยทีเดียวนะคะ ละลายแบบว่าอยากเปลี่ยนแฟนขึ้นมากระทันหันนะคะ แต่ก็เหมือนกันก็คือการเข้ามาครั้งนี้ค่ะ เป็นเพียงแค่ชั่วคราว ชั่ววูบ ชั่วยาม ทำเข้ามาให้คุณเกิดกิเลสขึ้นแค่นั้น เผลอๆมันอาจจะอยู่แค่เดือนกรกฎาคมนะ แล้วเขาก็อาจจะเดินจากไป เพราะฉะนั้น ไม่เหมาะค่ะ คนที่มีแฟนหรือแต่งงานแล้วนะ ไม่เหมาะที่จะเผลอใจนะคะ ยังไงก็ยุบหนอพองหนอ มีสติเข้าไว้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือสำหรับชาวราศีเมษนะ <laughs> ต่อไปค่ะ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวัง เขาเรียกว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ อุบัติเหตุไม่เข้าหรอกค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าพยายามที่จะคิดหรือตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองนะ เพราะมันจะมีคนที่เหมือน จะว่าแบบวุ่นวายหรือพูดไม่สุภาพ ก็แบบว่า สอเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แม่หมอก้อยก็แบบว่า แม่หมอก้อยก็แบบพยายามจะใช้คำพูดที่สุภาพนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบภาษาทั่วไปก็สอเสือสระเอือกอไก่เนาะ <laughs> ให้ระวังค่ะ ให้ระวังคนประเภทนี้ค่ะ สอเอือกอเนี่ยแหละค่ะ จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็มาปั่นหู ปั่นสมอง ปั่นชีวิตคุณให้มันวุ่นวาย มายุ มาแหย่ มาแบบว่า คือจะพาดหัวข่าวแรงๆว่าให้ระวังคนสอเอือกอนี่แหละค่ะ ว่าจะมาทำให้ชีวิตคุณเนี่ยพัง เนี่ยแม่หมอก้อยก็คิดว่ามันน่าจะโยงไปถึงเรื่องของความรักนะ คุณมีแฟนดีๆอยู่แล้วเนี่ย แต่มีพวกสอใส่เกือกเนี่ยแหละ เข้ามาแล้วทำให้ คุณเนี่ยลังเลโลเล แล้วมันเสียหายนะ ถ้าคุณไปเชื่อคนเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณระวังพวกนี้ให้ดีนะ แล้วมีอยู่เยอะด้วยนะในเดือนกรกฎาคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรต่างๆ มันจะเข้ามาทุกรูปแบบ ดังนั้นแล้วอย่าได้แคร์พวกที่เป็นสอใส่เกือกนะ เพราะว่ามันเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณวิบัติ ดังนั้นแล้วอย่าไปยุ่ง อย่าไปสนใจ ทำใจเข้มแข็ง อย่าหูเบาเป็นอันขาดนะคะ ไม่งั้นจะทำให้คุณเนี่ยเสียหายได้ในเดือนกรกฎาคม เสียหายการงาน เสียหายการเงิน เสียหายเรื่องแฟน เสียหายเรื่องความรัก โดยเฉพาะเรื่องความรักและเรื่องงาน อาจจะมายุ่งให้คุณบอกว่า โอ๊ย ถ้าอย่างเงี้ย ลาออกเถอะ ลาออก ลาออก พี่ก็จะลาออกแล้ว หนูก็จะลาออกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยุด้วย สอใส่เกือกด้วยนะคะ <laughs> แต่ดวงคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่แคร์รู้สึกว่าคุณไม่แคร์คุณจะฟังหัวใจตัวเองนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เพราะว่าคุณเข้มแข็งพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ อันนี้แถมให้อีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามีน้องๆถามมาใต้คอมเมนต์นะ ว่าแล้วดวงเกี่ยวกับเดินทางบางคนก็รอเกี่ยวกับการเดินทางนะคะการรอที่จะเดินทางกลับบ้านไปต่างจังหวัดหรือรอประเทศเปิดเดินทางไปต่างประเทศนะคะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้เกณฑ์การเดินทางยังไม่ได้ค่ะอาจจะต้องอยู่นิ่งๆไปสักพักก่อนเดือนกรกฎาคมคุณไม่มีเกณฑ์เดินทางค่ะ ลืมอีกนิดนึงเรื่องสุขภาพ <laughs> ดวงด้านสุขภาพของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนะคะด้านสุขภาพยังอยู่ในสภาวะที่จำยอมก็คือว่าเรื่องของโควิดนะโรคโควิดเนี่ยยังไม่ห่างไปจากตัวยังไม่ห่างไปจากตัวยังคงแวดล้อมอยู่ตามสังคมตามรอบๆตัวคุณค่ะคุณอาจจะต้องอยู่ในสภาวะจำยอมที่จะต้องทนอยู่กับมันหรือถามหาโรคอื่นคุณจะต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะโรคเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยอยู่หลายอย่างนะคะแต่ว่าไม่มีเกณฑ์ผ่าตัดไม่มีเกณฑ์โรคใหญ่ๆแต่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของทำใจและว่า มันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้ในเดือนกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพคุณต้องดูแลตัวเองอยู่ดีค่ะเพราะว่าคุณยังไม่ห่างไกลออกจากโรคโควิดนั่นเองค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการทำนายโดยภาพรวมเท่านั้นโดยผ่านไพ่เทพยากรณ์ค่ะส่วนท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก้อยนะคะแม่หมอก้อยจะใช้วิธีการดูโดยการใช้วันเดือนปีเกิดว่าแบบเคล็ดลับแบบเทคนิคส่วนตัวเพราะว่าแม่หมอก้อยไม่ได้เรียนมานะคะแล้วก็อาจจะเปิดไพ่ร่วมด้วยตัวไพ่เนี่ยแม่หมอก้อยศึกษาเพิ่มเติมในยามที่แม่หมอหมดพลัง <laughs> พอหมดแรงหมดพลังก็จะเปิดไพ่ร่วมด้วยแล้วก็ถามหาความแม่นนั้นใช้ได้เลยทีเดียวนะคะก็เลยเลือกที่จะใช้ไพ่เทพยากรณ์มาทำนายในคลิปด้วยนะคะหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาถูกอกถูกใจหรือว่าตำหนิใดๆแม่หมอก็ปรับปรุงทุกคลิปนะคะก็ขอบคุณมากที่เสนอแนะทุกๆอย่างมาให้แม่หมอก้อยค่ะแม่หมอก้อยอ่านทุกคลิปเลยอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะยังไงแล้วแต่ขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับ อะไรดีๆกลับไปด้วยแม่หมอได้กำลังใจแม่หมอก็อยากให้ทุกคนได้รับกำลังใจกลับไปด้วยนะคะวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะวันนี้แม่หมอก้อยไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ